ครับเราก็มาดูกันต่อนะครับว่าหน้าตาของ แท่งกลับตัวของอาชิตัวนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องจำนะครับ เป็นลักษณะของโดจิทั้งหมดนะครับ แบบนี้ เป็น spinning top นะครับ เวลาที่มันขึ้นไปอยู่ข้างบนหรือลงมาสุดข้างล่างแล้วมันจะกลับตัวมันก็จะส่งแท่งพวกนี้พวกนี้นะครับ อันนี้ก็ยังอนุโลมนะครับถือว่าลำตัวมันยัง ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ถ้าเยอะเกินกว่านี้ก็ ก็อาจจะ ไม่ใช่นะครับยังไม่สะเด็ดน้ำแต่มันจะเกิดขึ้นปลายๆได้นะครับ แบบนี้ชัวร์ แบบนี้นะครับ แบบแบบนี้นะฮะ spinning top แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ยังพอได้อยู่ใช่ไหมครับดีกว่าตัวนี้ครับเพราะลำตัวเราสั่งให้ความสำคัญที่ลำตัวนี่หัวนี่หางนะครับลำตัวต้องไม่ไม่เยอะนะครับเล็กๆแบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะโดจิแบบนี้ ถ้าเป็นลำตัวแบบนี้เนี่ย เยอะเกินเนี่ยไม่ มันในในอาชิมันจะไม่เราจะไม่ใช้นะครับ มันจะไม่เกิด ไม่เกิดขึ้นในจุดที่ตรงจะกลับตัวโอกาสน้อยครับ ถ้า ลอง set up แล้วเพื่อนๆลองไปสังเกตนะครับจุดกลับแต่ละจุดเราจะเห็นรูปทรงแบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ สามารถเกิด ทั้งกลุ่มได้เลยนะครับกลับไปกลับมามันสู้กันตรงจุด เออตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจำนะครับ โอเคผมจะย่อตัวนี้ลงไปก่อน อย่างโซนพื้นที่ตรงนี้ มันก็จะต่อสู้กันสองฝั่งของแรงซื้อกับแรงขายนะครับ มันเลยเกิดเป็นสัญญาณกลับตัวเป็นสัญญาณแบบนี้ให้เรา นี่คือซื้อขาย เท่าเท่ากันนะครับใกล้เคียงกันแต่ว่าแรงซื้อชนะอยู่นิดหน่อย แล้วสุดท้าย ก็หมดแรงไปสู้แรงขายไม่ได้ เลยมายืนยันที่แท่งนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ มีแรงขายวิ่งมาเรื่อยๆ ลงมาลงมาเริ่มมีหัวหางเห็นไหมครับหัวนิดนึงลำตัวยาวมีหาง ใกล้เคียงละ สังเกตว่าจากตรงตั้งแต่เริ่มต้นออกจากจุด ดาวท็อปดาวลงมาเนี่ย ไม่มีหางไม่มีหัวนะครับมีแต่หาง เห็นไหมครับ นี่คือความเสน่ห์ของมันทำให้เราง่าย มันจะไม่มีหัว พอมาเจอเริ่มมีหัวมีหาง เราก็เตรียมพร้อมได้นะครับ แต่เรายังไม่รีบร้อนนะครับเราแค่โอเคมันส่งสัญญาณ บอกมาว่าใกล้แล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้ชัดเจน หัวยาวมีหางมีลำตัวพอสมควร มีแรงซื้อเข้ามาเยอะท่วมท้นจากก่อนหน้าเห็นไหมครับ สองจุดนี้ ตรงนี้บอกจุดกลับตัว พออันนี้มันจะเริ่มออกตัว ก็ไม่มีหางเห็นไหมครับ ขาลงจะไม่มีหัว ขาขึ้นจะไม่มีหางเห็นไหมเมื่อไหร่ที่เกิดหัวหางไม่ว่าขึ้นหรือลง เราก็จะควรโฟกัสหน้าจอไว้นะครับ ดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางไหม เพราะว่ามันมักจะเกิดตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร คนที่ขายมาพอมันจะกลับมันก็ข้องใจใช่ไหมครับ มันก็กลับว่าขึ้นไปเดี๋ยวจะลงต่อ เขาก็เลยมีแรงขายเข้ามาทำให้เกิดหัวหาง แต่ปรากฏว่าถ้าแรงไม่มากพอ มันก็ไม่สามารถจะดึงราคาลงไปได้ แรงรับเข้ามามากกว่า มันก็จะลากราคาขึ้นไป มันเป็นจิตวิทยาตลาดใช่ไหมครับ เรามีหน้าที่แค่เฝ้าระวังถ้าเกิดมีหัวหางนะครับ ไม่ว่าตรงจุดใด แต่เราก็จะรอให้มีการยืนยันก่อนว่าฝ่ายไหนชนะนะครับ เราจะอยู่ข้างฝ่ายนั้น เป็นการเทรดตามเทรนนะครับ เทรนซื้อชนะเราก็จะเล่นฝั่ง buy เทรนขายชนะเราก็เล่นฝั่ง sell อ่าเดี๋ยวมันจะมีเทคนิควิธีการเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันนะครับ คลิปนี้ก็รู้จัก pattern หน้าตาจุดกลับตัวของมัน แต่ละแต่ละแต่ละจุดนะครับ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้ไปสังเกตดูนะครับ ลงมา โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันครับ